พบกันต่อในรายการ Motorcycle รายการที่วิเคราะห์เจาะลึกทุกความเคลื่อนไหวทุกความเป็นไปในวงการรถจักรยานยนต์ ช่วงนี้เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวครั้งสำคัญของ Honda ในการแนะนำรถมอเตอร์ไซค์ เอ ที สองรุ่นใหม่ นั่นก็คือ Air Blade หนึ่งสองห้า และ Air Blade หนึ่งห้าศูนย์ ปี สองพันยี่สิบ ซึ่งได้มีการเปิดตัวอย่างเป็นทางการที่กรุงฮานอย ประเทศเวียดนาม เมื่อวันที่ สิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ที่ผ่านมา นับเป็นความสำเร็จอันยิ่งใหญ่ของ Honda Air Blade ตั้งแต่มีการเปิดตัวครั้งแรกในเวียดนาม เดือนเมษายนปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ กับ Air Blade หนึ่งร้อยสิบ ซีซี ถัดมาในปี สองพันสิบหก Air Blade หนึ่งสองห้า ปรับเครื่องยนต์ใหม่เป็น หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ซีซี และในครั้งนี้ Air Blade ปี สองพันยี่สิบ เปิดตัวพร้อมกันทีเดียว สอง รุ่น ทั้ง หนึ่งร้อยยี่สิบห้า และ หนึ่งร้อยห้าสิบ ซีซี สิบสอง ปีที่ผ่านมาของ Air Blade ในเวียดนามนั้นขายไปแล้วมากกว่า สาม ล้านคัน แต่ว่า Air Blade ของเมืองไทยเมื่อ สิบสอง ปีที่แล้ว กลับตรงกันข้าม ขายไม่ค่อยดีครับ เพราะว่ามีเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันเกิดขึ้น จากการปล่อยข่าวว่า Honda Air Blade นั้นเกิดอุบัติเหตุร้ายแรง ถังน้ำมันระเบิดขณะขับขี่ ส่งผลให้ผู้ขับขี่นั้นขาขาดเสียชีวิตคาที่ กระแสข่าวลือเผยแพร่ไปอย่างรวดเร็วในโลกของออนไลน์ผ่านทางเว็บไซต์ต่างๆ ซึ่งในขณะนั้นนะครับไม่มี Facebook YouTube จนกระทั่งแฟนๆ Honda หลายคนต้องนำรถ Honda Air Blade ไปคืนที่โชว์รูมจำนวนมากมาย และ Honda เมืองไทยได้มีการประกาศจับผู้ปล่อยข่าวเรื่องของ Air Blade ถังระเบิดผ่านทางหนังสือพิมพ์ แต่สุดท้ายก็เอาไม่อยู่ครับ กระแสของ Air Blade ถังระเบิดนั้นกระจายไปทั่วประเทศ Honda ขายได้อยู่ประมาณ สาม ปี สุดท้ายต้องเลิกขายไปอย่างน่าเสียดาย และในขณะที่ Honda Air Blade ส่งจากเมืองไทยไปขายที่เวียดนามในช่วงแรก ขายดิบขายดี จนภายหลังเมื่อเมืองไทยเลิกผลิตไป เวียดนามจึงผลิตเป็นของตัวเอง จนถึงวันนี้ สิบสอง ปีผ่านมา ทำยอดขายถล่มทลายมากกว่า สาม ล้านคัน โดย Air Blade หนึ่งสองห้า มี สอง แบบให้เลือกก็คือ Standard Version มี สี่ สี Combine Brake System สี่สิบเอ็ดล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่นดอง คิดเป็นเงินไทย ห้าหมื่นสามพันเจ็ดร้อย บาท Air Blade หนึ่งสองห้า ซี บี เอส Special Edition สีพิเศษมีสีเดียวครับ สี่สิบสองล้านสามแสนเก้าหมื่นดอง คิดเป็นเงินไทย ห้าหมื่นห้าพันสองร้อยห้าสิบ บาท สำหรับ Air Blade หนึ่งห้าศูนย์ Brake เอ บี เอส Standard Version มี สี่ สี ห้าสิบห้าล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่นดอง คิดเป็นเงินไทย เจ็ดหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ บาท และ Air Blade หนึ่งห้าศูนย์ Brake เอ บี เอส Special Edition มีสีเดียวให้เลือก ห้าสิบหกล้านสามแสนเก้าหมื่นดอง คิดเป็นเงินไทย เจ็ดหมื่นสามพันห้าร้อย บาท จากอัตราแลกเปลี่ยน หนึ่ง บาทต่อ เจ็ดร้อยหกสิบแปด ดองครับ โดย Air Blade หนึ่งสองห้า รุ่นใหม่นี้นะครับ ให้พลังสูงสุด สิบเอ็ดจุดสี่ แรงม้าที่ แปดพันห้าร้อย รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุด สิบเอ็ดจุดหกแปด นิวตันเมตร ที่ ห้าพัน รอบต่อนาที อัตราความประหยัดทำได้ ห้าสิบจุดสาม กิโลเมตรต่อลิตร ส่วน Air Blade หนึ่งร้อยห้าสิบ ซีซี รุ่นใหม่ให้พลังแรงม้าสูงสุด สิบสามจุดศูนย์สี่ แรงม้าที่ แปดพันห้าร้อย รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุดทำได้ สิบสามจุดสาม นิวตันเมตร ที่ ห้าพัน รอบต่อนาที อัตราความประหยัด สี่สิบหกจุดหนึ่ง กิโลเมตร ต่อน้ำมันเชื้อเพลิง หนึ่ง ลิตร อัตราเร่ง ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย ทำได้ในเวลาเพียงแค่ หกจุดสอง วินาที และนี่ก็คือ Air Blade หนึ่งสองห้า และ Air Blade หนึ่งห้าศูนย์ สองรุ่นใหม่ล่าสุดของ Honda เวียดนาม เปิดตัวไปแล้วอย่างยิ่งใหญ่เมื่อวันที่ สิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ที่ผ่านมาครับ